ช่อง TikTok นะครับฝากไปกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ผมก็ย้ายมาทำช่อง YouTube ด้วยนะครับอย่างนี้ก็จะมา พูดถึงเชลเทียบัตฟอร์นะว่าเธอมีความสามารถอะไรบ้างหรือพลังพิเศษอะไรบ้างนะครับเชลเทียเป็นผู้พิทักษ์ชั้นที่1ถึง3เป็นเผ่าพันธุ์แวมไพร์หรือก็คือเผ่าพันธุ์พิสดารนั่นเองครับ จะแสดงวันนี้ผมก็จะมาบอกว่าเธอมีพลังความสามารถอะไรบ้างนะครับงั้นก็ ใครอยากดูคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับให้เป็นกำลังใจของเราเทียเธอก็ได้ใช้พลังฮิลของตัวเองเพื่อสู้กับท่านไอนะครับหรือก็คือพระเอกของเรา แล้วท่านไอก็ปาสายฟ้าซาปุ๊บแล้วเธอก็ใช้พลังวาร์ปของเธอเข้าไปด้านหลังของท่านไอ แต่ฉากนี้ก็มันอยู่นะครับ เธอก็ได้ใช้พลังวาร์ปของเธอวาร์ปหนีไปนะครับ ดังนั้นโมมอนก้าก็ได้ใช้ไฟฟ้ายิงใส่เธอ แต่เธอก็ไม่เป็นไรครับเธอก็ล่องหนเข้ามาที่นี่ปุ๊บ ตอนที่ท่านไอเนี่ยใช้พลัง เขาเรียกเคียสักอย่างเป็นน้ำใส่เธอเทียก็วับหนีนะครับนั่นคือพลังของเธอนี่เอง ได้ปล่อยพลังไฟฟ้าของเธอออกมาสู้กับท่านไอ แต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะ ก็ได้ใช้ฝนน้ำแข็งเนี่ยยิงใส่เข้าไปที่ ของเธอ ความสามารถของมันก็คือถ้าเกิดลิงไปที่ใครคนนั้นก็จะสร้าง damage เสียหายนะครับ และการยิงใส่เข้าไปที่มอนก้าเข้าไปที่ท้องก็ได้รับ damage อย่างจังๆซึ่งพลังนี้ก็ถือว่าโหดอยู่พอสมควรนะครับสร้างความเสียหายกับพระเอกได้นิดนึง ก็โดนยิงอีกดอกสองพระเอกก็ยิงโดนที่ไข่นะฮะ พระเอกก็ไม่เจ็บเหี้ยหรอก ฟอร์มงั้นแหละ แต่เขา ของเชลเทียนั่นคือกำลังควบคุมเลือดนั่นเองครับ เธอสามารถควบคุมเลือดเข้าไปสู่ร่างกายได้ โคตรโกงไอ้เหี้ย เธอบอกท่านโกงกันก็นี่ไม่ใช่ skill โกงอะไรเลยนะเป็นแค่ skill ตายของเชลเทียนั่นคือการสร้างร่างแยกของเธอขึ้นมานั่นเองครับชื่อเหี้ยสักอย่างผมจำไม่ได้แล้ว และเธอนั้นก็มีความสามารถในการฮิวฆ่าคนอื่นโดยการฮิว ความสามารถนี้ถ้าเกิดฆ่าพวกเดียวกันเองก็จะทำให้ฮิวออกมาได้นะครับ ทำให้ฮิวเลือดได้ความสามารถของเชลเทียถือว่าเป็นความสามารถที่น่ากลัวมาก ถ้าเกิดเทเงาของที่อัญเชิญของตัวเองออกมาก็จะเพิ่มเลือดก็จะเพิ่มฮิวให้นะมันก็จะฮิวให้ยิ่งเข้าให้เลือดมันก็จะยิ่งเพิ่มขึ้น และทำให้แข็งแกร่งขึ้นด้วย ก็จะไปแล้วครับ
ก็จบไปแล้วกับการดู ข้อมูลของเชียร์ที่ว่าเชียร์ที่มีพลังอะไรการสามารถในการอะไรจะสุดท้ายก็ กดไลค์ให้ด้วยนะครับ มีคนอื่นอาจจะภาคหนึ่งก็ได้